สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาทำความรู้จักกับ ไม้ป่าอีกหนึ่งชนิด หรือสิเรียกว่าเป็นไม้เศรษฐกิจก็ได้ครับ นั่นก็คือพะยุงครับ นะพะยุงเด้อพี่น้อง เบิ่งครับเป็นแถวเลยยาวเลยงามพร้อม เฮินว่าราชาแห่งไม้ นั่นก็คือยางนาครับพี่น้องนี่ ต้นยางนาครับ ซึ่งเป็น ต้นไม้ตระกูลยางครับ นี่ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือต้นมะค่าโมงนะพี่น้องเด้อ มะค่าโมง เป็นก้าไม้มะค่าโมงที่สวยงามพี่น้อง เพราะนั้นถึงหนึ่งปีครับ แต่ดูลักษณะของต้นเขาแล้วสวยงามหลายพี่น้อง พร้อมที่จะลงดินแล้วพร้อมที่จะเจริญเติบโตเป็นไม้เนื้อแข็งครับพี่น้อง เติบโตซ่าแต่ว่าคันได้เติบโตแล้วนี่พี่น้องเอ้ยงามหลายนี่มะค่าโมงนี่ครับเนื้อแข็งไม้สวยงาม เป็นไม้ป่าที่ทรงคุณค่าได้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือกาไม้แดงครับ ไม้แดง เป็นไม้เนื้อแข็ง ครับนี่ เมสซี่เบิร์ดนี่ ถึกถึกฝนซ้ำ สวัสดีครับ ประยุทธ์พาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่สวนเลนาป่าตาเสริฐคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้เป็นนิมิตหมายอันดีพี่น้อง แปลกาพันธุ์ใหม่มา พันสองร้อยต้น ปลูก <laughs> ปลูกลงไป พันสองร้อยต้นนะครับ ซึ่งเป็นกาไม้ที่เขาได้มานี่ มี สักมีพยุง มีมะฮอกกานี มีแดง แดงนี่ห้าร้อยต้น นะครับแล้วก็มี มะค่าโมง นะครับแล้วก็มียางหน้า แล้วก็มีบักเมาบักเมาใหญ่ แล้วก็มีแค่หน้าพร้อมนะครับ ซึ่งพันสองร้อยต้นปีนี้สวนไร่นาป่าตาเสริฐสิเพิ่ม ความชุ่มชื้นแล้วก็เพิ่มโลกสีเขียว ให้กับโลกใบนี้ หนึ่งพันสองร้อยต้น จวดนำกัน มาอันนี้บักเมา โอ้ แยกไว้สักก้อนพี่น้อง เพราะว่าเสียอนุบาลไว้ก่อน จะอนุบาลไว้ก่อน อันนี้พยุง แยกไว้ก่อน เอาแอดมินยังไงสบายแท้ อันนี้ซักโอ้ก้าสวยมากเลยพี่น้องเนอะดูสัก
ไหนไหนดูสิ
ดูดิ ก้าสวยงามมากเลยไม้สัก เบิ้ง
อืม
นี่ครับ ไม้สักเป็นไม้ที่ทนแรง แต่เป็นไม้เศรษฐกิจพร้อม มาใส่กัน โอ้ ตอนเพิ่นเอาขึ้นมันคือเอาขึ้นวืนวันวืนวันเนอะดีใจว่าสันนี่ตอนเพิ่นเอาขึ้น ตอนเพิ่นเอาขึ้นดีใจวืนวันวันบัดตอนเอาลงเอ๊ะ แอดมินจับกล่องได้พอจีท้ายให้ปะนะ นี่สิเพิ่ม ในครั้งนี้ ที่ไม่ซัก
สักได้มากี่ต้นนะ
ซักนา
สักได้สามสิบห้าบวกสามสิบห้า
เจ็ดสิบต้น
อ่าเขาให้แค่นั้น
นี่นะนี่มาว่า ไม่ซัก แต่ว่ามาจัดเลี้ยงไหม แต่ว่าให้พี่น้องเพิ่งมา เขาสิปลูกให้เบิดเลย ปลูกส้นผู้พี่น้องส้นหมุนส้นปลาพอเขาสิเพิ่มปลา เขาก็เลยเอามาอนุบาลไว้ก่อน อนุบาลไว้ ใต้ต้นมักนี่แหละพอมันมีน้ำฉะนั้นเขาจะได้ตักน้ำมาหด อันนี้พันธุ์มะฮอกกานี นี่
มาฮอกกันนี้ก็งามเด้
มะฮอกกานีสวย
อืม
บอก มะฮอกกานีสวยมากเลย เป็นก้าเป็นก้าไม้ เขาเรียกว่าก้าไม้บ่ขามปีไหมเป็นก้าไม้ปีแรกไหมสวยงามมาก ถือว่า พอใจมาก มะฮอกกานี ป้า อุ้ยต้นมะฮอกกานีงามครับ มะฮอกกานีนี่เป็นไม้ดีได้พี่น้องเป็นไม้เป็นไม้ ที่บ่ค่อยพัดใบ สวยงามถ้าพี่น้องผู้ใดมีพื้นที่หลายๆปลูกเนี่ยแถว บ้านจัดสรร บ้านจัดสรรนะเขาชอบเอาเป็นขายเป็นไม้ล้อม เอาไปเฮ็ด ตามหัวตามหมู่บ้านจัดสรรนี่เขาเอามากหลายไม้ฮอกกานีเพราะว่ามันเป็นไม้ที่บ่ค่อยพัดใบไม้เนื้อสวยมะฮอกกานีนี่ ลายไม้จะงามมากพี่น้อง เอาไปเฮ็ดพวก เฟอร์นิเจอร์ สวยงาม ทำเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่า มันถ้าปลูกเฮ็ดหยังก็ดีเบิดล่ะ มันทำมันขึ้นให้ ซอยกันเด้อเบิ่งที่ละพี่น้องพุ่นน่ะ
หนึ่งพันสองร้อยต้น
พันสองร้อยต้น เอามาได้ยังไงเอา บ่ <laughs> เอามาบ่เท่าไหร่เด้สิปลูกจังไดเอา มาถ่ายเอา อันข้างหลังบ่าวหยุดมันก็เห็นตัว มึงโอ้โหกามฮอกกานีไหม งามมากเลย เขาจะเอามาอนุบาลไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็สิเริ่มปลูก คันอนุบาลเนี่ยต้อง เขาเรียกว่า จะเฝ้าเขาไปตากแดดนะ เพราะว่าเขายังเป็นกาอยู่เขาก็ ค่อยๆทยอย ให้ค่อยๆเขาถือเจอแสงบ่แม่นว่าสิให้เขาเจอแสงทันทีเลยเดี๋ยว เขาจะปรับสภาพไม่ได้ เขาก็ค่อยๆ ปล่อยเขาเจอแสงเพราะว่าตอนที่เอามาจาก ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ ของมหาสารคามเนี่ย เพิ่นมุงสแลนมันก็เลยแบบว่าเจอแสงแดดพอลำไรเขาก็เลยเป็นเด็กน้อยอยู่ คันเฮามาเจอแดดโดยตรงเลยเนี่ยปุ๊บ แต่เขาสิปรับสภาพบ่ได้เดี๋ยวมันสิตาย
เขาลำไรแต่เราใต้ร่มเลยนะ
เออเราใต้ร่มเลย
<laughs>
โอ้
อ่า เดี๋ยวไปช่วยบ่าวยุทธก่อน
มาตามมา ครับ นี่ เราสิมาอนุบาลไว้ก่อน แล้วค่อยไปลงดิน โอ้ พันสองร้อยต้นพี่น้องไม่หน่อยๆเลยนี่ อันนี้เป็นไม้แดง อันนี้เป็นมะค่า มะค่าโมง มะค่ากระงาม มะค่ากระสวยนะ เนี่ย
โชว์สิ โชว์ต้นสิ
เนี่ยต้นงามมากเลยดูดิ มะค่าสวยงามมาก มาตรงนี้ก็ได้ มะค่าสวยงามมากเลย พันสองร้อยต้นพี่น้องแล้วสิ ถ้าเกิดขึ้นเบิดนี้นะ โอ้โห พี่น้องคอยติดตามเด้อ ว่ามันเป็นยังไง เอา แล้วว่าอยู่ที่อัปเดตให้พี่น้องในเบื้องเรื่อยๆ เราสิเบื้องมุมมุมสูงให้ นี่ครับ พันสองร้อยต้น ขอ จัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ดอกพี่น้องให้มันเกิด จักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
บอกพี่น้องนะให้ปลูกโซนไหน
อืม เดี๋ยวเขาจะไปไปเสริมปลา อู้นปลาดังเดิม ที่มันมีอยู่แล้วแต่ มันเป็นปลาใหญ่บัดนี้เขาสิสิเพิ่มเพิ่มขึ้นมาซึ่งปลาใหญ่บางอันมันมีแต่ไม้ท้องถิ่นพวกมะค่าแต้ ไม้ยางเหียนหรือว่าต้นสาด แล้วก็ต้น ต้นจิก เนาะ แล้วไปปลูกไม้ ตอนปีหกสี่ ก็เริ่มเติบโตเริ่มง่ายวันนี้เขาจะไปไปแซมนี่ครับนี่ ปีนี้ ฝนดี ฝนมาแล้ว ดินกำลังนิ่มกำลังนุ่ม เดี๋ยวบ่าวยุทธสิปลูก นะครับ พันสองร้อยต้น มีต้นนี่ต้นแดง มะค่าโมง มียางนานะครับ แล้วก็มีประดูปลา มีต้นสัก มีมะฮอกกานี นะครับแล้วมีแค่แค่ปลา แค่หน้านี่แหละ แล้วก็มี ต้นเม่าต้นข้าวเม่านะครับ สวยงามมากครับผมเราลองติดตามมึงนะว่า เขาสิเนรมิต <laughs> แต่ว่าต้องใส่เวลาพี่น้องทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แต่ว่าเขามีความตั้งใจแล้วว่าเขาสิปลูกป่าคืนป่าให้แผ่นดิน โดยการที่ว่าปลูกอยู่สวนเขานี่แหละเขาก็สิ อยากเพิ่มออกซิเจน อยากเพิ่มโอโซนให้กับ กับโลกใบนี้ แต่เขาสิเพิ่มทั้งโลกเลยมันก็บ่ได้ก็มีพื้นที่ก็ซอยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับ เราเรียกว่ายืมคำคุณพ่อคำเดืองมาใส่ก็คือ สร้างดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิมมาอยู่กันเลยสร้าง จากจุดนี้แหละเดี๋ยวมันก็สิเฮ็ดให้ พื้นที่ของเรากลายเป็นสีเขียวมีความอุดมสมบูรณ์ น้ำมีปลา ในนาเรามีข้าว บนคันนาเรามีผลไม้ตามฤดูกาลในป่าเราก็มีนะครับ มีปลาไม่เศรษฐกิจ ไม่ยืนต้น ต่างๆครับ โอเคพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
แล้วเชิญชวนให้พี่น้องปลูก
ก็ อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้อง มิตรสหายสายเขียวและพี่น้องที่ มีหัวใจรักหรือว่าทุกคนทุกคนล่ะนะครับ ว่าหลังจากที่เราใส่ทรัพยากรของโลกใบนี้ไปหลายแล้วเราก็ คืนทรัพยากรให้โลกแน่มีพื้นที่หน่อยหลายก็สร้างขอให้ปลูก หรือบ่มีพื้นที่ก็ปลูกในที่สาธารณะก็ได้ หรือตาม ผู้ใดอยู่ในสังคมเมืองก็ปลูกได้ครับ ตามกระถางตามเอียงกันแล้วแต่ที่เราหาได้นะส่วนที่พี่น้องที่ผู้ใดมีเนื้อที่มีที่ก็อยากให้ปลูกไว้ สร้างเป็นหลุมหลบภัยให้กับเจ้าของสร้างเป็นหลุมหลบภัยให้กับครอบครัวข้างสร้างเป็นคลังอาหารก็ได้ครับ หรือตามที่พ่อเพิ่น ว่าก็คือพ่อเลี้ยมนะครับ สร้างปัจจัยสี่อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่มห่ม แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับก็มาจากการปลูกป่าฉะนั้นแล้วเฮา กลับไปสร้างป่าเฮาสิมีทุกอย่างตามที่เว้ามานะครับผมแล้วเจอกันที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐกับการปลูกป่า หนึ่งพันสองร้อย ต้น ไปกันเลย จุดจวด